แล้วก็คิดถึงนี้อยู่จดจำนี้อยู่ เราเห็นเรายอมรับว่าทุกข์เพราะความยึดมั่นจดจำในความรู้สึกและอารมณ์นั้น ไอ้ตรงนี้เป็นตัวสำคัญจริงไหม จุดสำคัญเลย อันนี้มันกำลังเข้าเข้าในได้ ใครที่ปฏิบัติจนเห็นนี้เรียกว่าเข้าใน เข้าในคือเห็นอาการจริงๆอาการของใจนั่นเอง ซึ่งมีฐานคือสติสัมปชัญญะ ที่มีอุเบกขา จนมั่นคงจนสักแต่ว่า แล้วเราจะเริ่มเห็นยิ่งเมื่อไหร่สักแต่ว่ามันก็เหมือนจะมีอะไรผ่านเข้ามาก็สักแต่มันสักแต่ช่างมันตักแต่ช่างมันสักแต่ช่างมันอันนี้ไม่ใช่ ignorant นะอันนี้เข้าถึงธรรม แล้วเห็นมันดับไปได้จริงๆนะปิติในธรรมก็จะเกิดขึ้นองอาจในธรรมมันก็จะเกิดขึ้น โอ้เรามีอาวุธแล้วเราเห็นในวงกรรมฐานภายในใจแล้ว เนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้ปฏิบัติให้ถึงจุดนี้จริงๆจังๆ เราจะไปดับการรับรู้ไม่ได้ แต่เรา รู้แบบไม่หลงไป เราไม่หลงไปกับการเคลื่อนไปของขันธ์ เราอยู่ตรงจุดปัจจุบัน จะเห็นการเคลื่อนไปอย่างเป็นปัจจุบันโดยไม่ไหลตามการเคลื่อนไปเป็นวงจร ของขันธ์ห้านั่นเองมีอยู่แค่นี้จริงๆ จนมันแยกออกมาเป็นตัวผู้รู้มากขึ้นมากขึ้นมันจะตื่นขึ้นแล้วเรารู้ตื่นขึ้น การที่จะเข้ามาวงในนี่เขาเรียกว่าวงในของแท้ <laughs> ก็ได้ยินคำว่าวงในนะเนี่ยวงใน ข้างในนี่ นะก็จะถล่มทลายข้างนอกเอง ว่ามันสวนมันมันย้อนเข้ามา เข้าไปถึงแกนกลาง ของวงจรปฏิจจสมุปบาท มันจะปลดหมดทุกอย่าง ญาณ ญาณอย่างรู้ก็สติปัญญาหรือญาณทัศนะ ก็คือใจที่รู้ได้ละเอียดละออ จนรู้พ้นจากการที่ไม่ยึดในสมมุติต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมมุติบัญญัติอะไร มันไม่มีนะ มันรู้แต่เห็นแต่มีแต่ขันธ์ห้าที่เป็นของเคลื่อน เคลื่อนให้เราตามมันแต่นี้เราไม่ตามไงหยุดรู้อย่างเดียว หยุดอยู่ที่รู้กับลมหายใจเนาะ เอาให้มันชำนาญช่ำชอง เราก็จะเข้าถึงความเป็นอนัตตาในทุกสรรพสิ่ง คือไม่มีอะไรเป็นตัวตนเลย ความน้อยเนื้อต่ำใจในอดีตไม่มี ถ้าอยู่กับปัจจุบันจริงนะ จะไปไหนไม่มีที่จะต้องไม่มีความมั่นใจไม่รู้จะมีที่ยืนตรงไหนไม่มีที่อยู่คือใจที่เป็นปัจจุบันธรรม มันมั่นคงในธรรมนี้ ที่เราประพฤติปฏิบัติจริงๆหากว่าไปไหนยังกลัวอายอยู่ไปกับครูบาอาจารย์แล้วยังกลัวเขาดูถูกดูแคลนอันนี้ยังไม่มีธรรมนะ พวกเธอทั้งหลาย ยังไม่เชื่อในธรรมที่ตนปฏิบัติ ว่าเป็นสิ่งที่เลอเลิศที่สุดแล้ว ที่จะทำให้จิตเราออกจากสมมุติที่คิดว่าสูงว่าต่ำจนยากดีมีหรือเปล่ารวยหล่อว่าไม่มีเลย เขาเรียกว่าใจมันยึดมั่นในธรรม มีสำรวมระวังแต่ไม่ใช่บางคนแบบปฏิบัติระวังแบบไม่เข้าใจว่าเขาอันนี้อีกข้างหนึ่งนะ ที่แบบภาวนางมงายแบบผิดนะ แบบว่าเขาบอกให้สำรวมระวังระวังให้หมดเลยว่าใครจะคิดกับกูไม่ดี <laughs> มันเข้าใจผิดว่าไม่ได้ระวังแบบนั้น ระวังว่าจิตเนี่ยจะมันจะออกนอกความรู้สึกตัวมีสติอยู่กับลมอยู่กับพุทโธ อยู่พุทธธรรมสงฆ์อยู่ในใจอยู่ในทานอยู่ในศีล อยู่ในพรหมวิหารไหม เราก็งัดมาดิ นะเราไปไหนเราเกิดความไม่มั่นใจมีแต่การเทียบเคียงว่าฉันจนฉันเป็นชาวบ้านฉันไม่ได้เป็นคนเมืองฉันไม่เป็น city woman อู้อะไรก็ไม่รู้ฟังมาเยอะมากเงี้ย <laughs> ฉันอะไรเออมันก็มนุษย์น่ะ สำคัญที่ ใจมีธรรมอ่ะมันไม่ไม่ขึ้นอยู่กับเพศชนชั้นวรรณะว่ามายังไงเคยทำบาปมาก็มีธรรมถ้าไม่ใช่ในอนันตริยกรรมสี่แบบ ยังไม่เคยไปฆ่าพระเจ้าทำร้ายพระอรหันต์ฆ่าพ่อฆ่าแม่หรือยุส่งให้แตกกัน ใช่ไหมสี่แบบนี้ใครทำแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เลยนะเขาว่าดำดิ่งสู่ โห อบายภูมิ ถ้ายังไม่เคยทำกรรมแบบนั้นยังมีโอกาสอยู่